ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The New Daughter ณ บ้านหลังหนึ่ง นอกเมืองเมอร์ซี่ ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าทึบห่างไกลจากผู้คน จอห์นหนุ่มใหญ่พร้อมกับลูกๆ เพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านหลังนี้ เมื่อขับรถมาถึงหน้าบ้าน จอห์นก็ให้แซม ลูกชายคนเล็ก ไขกุญแจเปิดประตูเข้าบ้านเป็นคนแรก ส่วนลุยซ่า ลูกสาวคนโต ก็ยกกรงใส่แมวเดินตามมา เธอดูไม่ค่อยประทับใจที่นี่เลย ทั้งสามคนแยกย้ายกันไปสำรวจภายในบ้าน แซมพบว่ามีเปียโนหลังหนึ่งตั้งทิ้งไว้ ส่วนลุยซ่าก็เดินขึ้นไปชั้นบนของบ้าน แล้วก็มีรอยโคลนเปื้อนอยู่ตามบันได เธอเดินตามรอยโคลนนั้นเข้าไปในห้อง และก็พบว่าหน้าต่างของห้องนั้นถูกเปิดทิ้งไว้ เธอเดินไปที่หน้าต่าง และก็มองออกไปด้านนอกที่มีบึงเล็กๆอยู่ และถัดไปก็เป็นป่าทึบ รถของบริษัทย้ายของเนี่ยก็มาถึงในที่สุด พวกเขากินอาหารเย็นเท่าที่มี ลุยซ่าก็บ่นว่าพ่อน่ะลืมซื้อของหลายอย่าง จอห์นก็ขอโทษลูกแล้วก็บอกว่าเขาจะเข้าไปซื้อของในเมืองวันพรุ่งนี้ จอห์นก็ชวนลูกกินเนื้อตากแห้ง แต่ลุยซ่าก็ปฏิเสธ และก็อุ้มแมวของเธอกลับไปในห้อง ต่อมาจอห์นก็ขึ้นไปชั้นบนเพื่อคุยกับลุยซ่า ดูเหมือนว่าจอห์นจะยังไม่คุ้นเคยกับการเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวสักเท่าไหร่ เขาถามลุยซ่าว่ากำลังเขียนอะไรอยู่ เธอก็ตอบว่ากำลังเขียนจดหมายถึงแม่ เธอขอโทษที่แม่ทิ้งเธอไปมีแฟนใหม่ ลุยซ่าก็ถามพ่อว่าทำไมถึงปล่อยแม่ไป เขาตอบว่าเขาทำอะไรไม่ได้ จากนั้นจอห์นก็ไปที่ห้องของแซม จอห์นก็ชมแซมว่าจัดห้องได้เนียบมาก แซมก็ถามเรื่องแม่เหมือนกัน จากนั้นจอห์นก็ส่งลูกเข้านอน ด้านของลุยซ่า เธอและก็เจ้าแมวรู้สึกถึงอะไรบางอย่างนอกหน้าต่าง เธอมองไปในความมืดแต่ก็ไม่เห็นอะไร เธอก็เลยเลื่อนบานหน้าต่างปิดลง สิ่งมีชีวิตประหลาดรูปร่างคล้ายกับคนที่ไต่อยู่บนหลังคาก็ผละจากไป เช้าวันต่อมา จอห์นและก็แซมกำลังกินอาหารเช้าอยู่ในห้องครัว พวกเขาน่ะคุยกันว่าพรุ่งนี้เด็กๆจะไปโรงเรียนแล้ว ลุยซ่าก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเธอนอนไม่หลับ บรรยากาศที่นี่มันเงียบและก็มืดเกินไป จอห์นก็เลยขอร้องให้ลูกสาวน่ะอย่าใช้คำพูดแย่ๆอีก ทำให้เธอไม่สบอารมณ์อย่างมาก หลังมื้อเช้า จอห์นก็เริ่มจัดข้าวของในห้องทำงานของเขา เขาหยิบรูปของเมียเนี่ยขึ้นมาดู และก็โทรศัพท์คุยกับเพื่อนที่โทรมาถามงานเขียนของเขา จอห์นก็บอกว่าเขาเขียนหนังสือไปได้ สองถึงสาม ตอนแล้ว ทั้งที่ความจริงแล้วเขาน่ะยังไม่ได้เริ่มเขียนเลย ขณะที่แซมกำลังสนุกกับเปียโนที่เจ้าของบ้านน่ะทิ้งไว้ ก็พบว่ามีเสียงของเปียโนน่ะหายไปหนึ่งคีย์ จอห์นได้ยินเสียงโวยวายของลูกๆ ก็เลยรีบไปดูในห้องนั่งเล่น และเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าแซมกำลังใช้ปืนลูกซองกระบอกใหญ่ชี้ไปที่ลุยซ่าอย่างเก้ๆกังๆ จอห์นก็สั่งให้แซมน่ะเอาปืนลงพื้น แล้วก็เรียกลุยซ่าให้หลบไป เขาบอกให้ลูกชายใจเย็น และก็ค่อยวางปืนลง แต่แซมน่ะก็ไม่รู้ว่ามันอันตรายแค่ไหน เขาหันปืนไปมา และก็ทิ้งมันลงพื้น โชคดีที่ว่าปืนน่ะไม่ลั่น ทั้งสามคนออกมานั่งสงบสติอารมณ์หลังบ้าน แซมรู้ว่าเขาทำผิด แต่จอห์นก็ไม่ได้ว่าอะไร และก็บอกว่าจะจัดการเรื่องนี้เอง ต่อมาลุยซ่าก็ชวนแซมออกไปเล่นข้างนอก ส่วนจอห์นก็เข้าไปตรวจดูเปียโน และก็พบว่ามีกระสุนปืนลูกซองอีกหลายกล่องน่ะซ่อนอยู่ รวมทั้งในกระบอกปืนก็บรรจุกระสุนไว้พร้อมจะยิง เขาหัวเสียมาก และก็โทรศัพท์ไปต่อว่านายหน้าขายบ้าน ว่าเจ้าของบ้านน่ะทิ้งอะไรไว้ ส่วนลุยซ่ากับแซมที่ออกไปเล่นในป่า ทั้งคู่ก็ชวนกันนอนแผ่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และคุยกันเรื่องที่แม่น่ะทิ้งพวกเขาไป ส่วนจอห์นหลังจากที่วางสาย เขาก็นำปืนลูกซองพร้อมกับกระสุนเนี่ยไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งบริเวณนั้น เวลาก็ผ่านไป ลุยซ่าตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงบางอย่าง เธอมองไปรอบๆ และก็เดินไปสำรวจบริเวณนั้น แซมก็ลุกขึ้นมาและก็ตามพี่สาวไปเหมือนกัน ทางฝั่งจอห์นกำลังงีบอยู่ ตอนที่ลูกๆเข้าไปปลุก และก็บอกให้เขาเนี่ยไปดูอะไรบางอย่าง ลุยซ่าก็เลยพาพ่อไปในป่าหลังบ้าน และก็พบกับเนินดินสูง ที่เหมือนผุดขึ้นมาเฉยๆ โดยที่ไม่มีร่องรอยของการขุดดินเลย คล้ายกับว่ามันอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ต่อมาลุยซ่าก็ขึ้นไปยืนบนเนินดินนั่น และก็ชวนแซมเนี่ยขึ้นไปด้วย แต่เขาก็ปฏิเสธ ลุยซ่าก็ดูชอบเนินดินนี้มาก ตกกลางคืน จอห์นสะดุ้งตื่น และก็ได้ยินเสียงเหมือนคนพยายามจะเปิดประตูบ้าน เขาก็เลยรีบออกไปดูหลังบ้าน เจ้าแมวของลุยซ่าก็เดินตามไปด้วย เขาสังเกตเห็นรอยเท้าเปื้อนโคลนหลายรอยอยู่บนพื้น ทันใดนั้นเจ้าแมวเนี่ยก็กระโดดออกไป เป็นเวลาเดียวกับที่เขาได้ยินเสียงแปลกๆแว่วมาจากในป่า จอห์นเลยเดินออกตามหาเจ้าแมว แต่เขาก็สัมผัสได้ว่าในความมืดด้านนอกนั้นไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ เขาก็เลยเดินกลับเข้ามาในบ้าน เช้าวันต่อมา จอห์นก็ขับรถพาลูกๆไปส่งที่โรงเรียน แซมพยายามจะให้กำลังใจพ่อที่มีสีหน้าเคร่งเครียด เมื่อไปถึงโรงเรียน ลุยซ่าก็เหน็บพ่อเรื่องที่เขาลืมทำอาหารกลางวันให้กับลูกๆ เพราะมัวแต่ยุ่งกับการหาแมวที่เขาน่ะทำหาย คุณครูพาร์เกอร์ก็เข้ามาแนะนำตัว และก็ชี้แจงเด็กๆว่าต้องไปเรียนห้องไหน แซมก็ออกอาการประหม่าเหมือนกับไม่อยากเข้าเรียน จอห์นก็เลยขอให้ลูกชายเนี่ยทำเพื่อเขา เมื่อเด็กๆไปแล้ว จอห์นก็คุยกับครูพาร์เกอร์ เธอบอกว่าเธอรู้จักพ่อแม่ของเด็กทุกคนบริเวณนี้ และเธอก็เป็นแฟนนิยายของจอห์นด้วย ในห้องเรียนของลุยซ่า เด็กสาวคนหนึ่งเข้ามาหาลุยซ่าที่ที่นั่งของเธอ แต่พอลุยซ่าลุกให้ เธอก็พูดวางท่าเป็นศัตรูทันที ทางฝั่งจอห์นเขาแวะไปที่ร้านขายของชำ พนักงานคิดเงินก็ถามว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่า จอห์นก็เลยเล่าว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่เมืองนี้ พอพนักงานรู้ว่าเขามาซื้อบ้านหลังนั้น ก็มีท่าทีแปลกใจ จอห์นน่ะก็เลยซักจนพนักงานหลุดพูดถึงผู้หญิงที่มีชื่อว่าซาร่าเวนกับลูกสาวของเธอ ณ ห้องเรียนของแซม ครูพาร์เกอร์กำลังสอนเรื่องอาณาจักรมด คุณครูแจกฟาร์มมดเล็กๆ ให้เด็กแต่ละคนนำกลับไปศึกษา ที่บ้านของจอห์นเขานำอาหารแมวที่ซื้อมามาล่อเจ้าแมว แต่เมื่อเขาเดินไปที่รั้วหลังบ้าน เขาก็เจอกับร่างของเจ้าแมวนอนตายด้วยสภาพสยดสยอง เหมือนถูกสัตว์ป่าทำร้าย เขาก็เลยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ตอนบ่าย จอห์นก็มารับลูกๆกลับมาจากโรงเรียน แซมก็เล่าเรื่องอาณาจักรมดให้กับพ่อฟังอย่างตื่นเต้น ส่วนลุยซ่าที่กำลังอารมณ์เสียก็เลยรีบเดินขึ้นห้องไปโดยไม่สนใจทั้งพ่อและก็น้องชายเธอระบายอารมณ์กับตุ๊กตาของเธอทันใดนั้นเธอก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆเธอก็เลยเดินไปตรงหน้าต่างจากนั้นก็ออกมาจากบ้านมุ้งตรงไปที่เนินดินและลุยซ่าก็นอนหลับไปบนเนินดินนั่นแต่แล้วเธอก็ตื่นขึ้นด้วยเสียงกุกกักรอบๆตัวตามมาด้วยเสียงคำรามแหลมของสัตว์ประหลาดและภาพก็ตัดไปที่ห้องครัวจอห์นกำลังล้างจานอยู่ก็เกิดทำแก้วแตกและก็บาดมือจนเลือดหยดเขาก็เลยเดินออกมาจากครัวและก็พบว่าประตูหลังบ้านถูกเปิดทิ้งไว้และที่พื้นก็มีรอยเท้าคนเปื้อนโคลนที่เดินเป็นทางและก็ขึ้นไปยังชั้นบนจอห์นก็ลองเรียกลุยซ่าและก็แซมแต่มีแค่แซมเท่านั้นที่นั่งเล่นของเล่นอยู่ชั้นล่าง จอห์นก็ถามลูกชายว่าได้ไปเล่นข้างนอกมาหรือเปล่าแซมก็ส่ายหน้าจอห์นก็เลยไปชั้นบนเขาได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำก็เลยเคาะประตูเรียกลูกสาวหลายครั้งเธอก็เลยตอบกลับมาลุยซ่าน่ะยอมรับว่าเธอไปข้างนอกแต่เธอกลับมาแล้วและก็ไม่ได้เป็นอะไรจอห์นก็เลยกำชับว่าครั้งหน้าเธอต้องกลับมาก่อนมืดลุยซ่าก็นั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำเนื้อตัวเต็มไปด้วยโคลนเธอปล่อยให้น้ำเนี่ยไหลผ่านร่างกายโคลนจำนวนมากก็ไหลลงท่อระบายน้ำแถมก็ยังมีเลือดปะปนออกมาด้วย และดึกคืนนั้นฝนก็ตกหนักอย่างมากจอห์นกำลังอ่านหนังสืออยู่เขาได้ยินเสียงประตูกระแทกก็เลยเดินขึ้นไปดูและก็พบว่าประตูห้องนอนของลุยซ่าไม่ได้ล็อกและหน้าต่างก็ไม่ได้ปิดจอห์นก็เลยเดินไปแล้วก็ปิดหน้าต่างแต่พอหันกลับมาลุยซ่าก็ไม่อยู่ที่เตียงแล้วเธอกลับลุกขึ้นมาและก็ยืนข้างหน้าต่างแทนเธอเหม่อลอยและก็ปากพึมพำไม่เป็นภาษาจอห์นก็เลยบอกว่าลูกทำให้พ่อตกใจนะแต่เธอก็ไม่ตอบกลับทำให้จอห์นรู้ว่าเธอกำลังเหม่อลอยและก็พาเธอไปส่งที่เตียงและเขาก็พบว่ามีใบไม้ติดอยู่ตามผมของลูกสาวและในมือของเธอนั้นก็กำตุ๊กตาหุ่นฟางตัวหนึ่งไว้เขานำมันกลับมาที่ห้องและก็แหวกดูก่อนจะพบกับก้อนสีดำอยู่ข้างในตุ๊กตาตัวนั้น และพอเขาแกะดูก็มีแมงมุมน่ะวิ่งออกมาตัวหนึ่งเขาก็เลยปล่อยมันคลานหนีไปเช้าวันต่อมาลุยซ่าก็แต่งตัวแปลกกว่าทุกวันเหมือนว่าเธอน่ะกลายเป็นสาวมากกว่าเดิมจอห์นก็อยากทักแต่ก็เปลี่ยนใจเขาก็เลยถามลูกว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าเมื่อคืนน่ะนอนละเมอแต่ลูกสาวกลับถามถึงตุ๊กตาผู้หญิงของเธอที่หายไปจอห์นก็เลยตอบว่าเขาเจอตุ๊กตาหุ่นฟางอยู่ในห้องของลุยซ่าลุยซ่าน่ะก็เลยบอกว่านี่ไม่ใช่ตุ๊กตาของเธอและเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ยังไม่ทันจะคุยกันรู้เรื่องก็ได้เวลาที่เขาต้องส่งเด็กๆไปที่โรงเรียนเมื่อมาถึงโรงเรียนครูพาร์เกอร์ก็ยืนอยู่หน้าโรงเรียนจอห์นก็เลยโบกมือทักทายลุยซ่าน่ะเห็นพ่อสนิทกับคุณครูก็รู้สึกไม่พอใจเธอก็เลยเดินงุนหงิดออกไปจนเกือบโดนรถชน เมื่อจอห์นกลับมาที่บ้านเขาก็ไปที่ห้องของลูกสาวและก็พบกับเสื้อผ้าที่เปื้อนโคลนพร้อมกับเจอเศษหญ้าที่เหมือนกับเนินดินกองอยู่ที่พื้นจอห์นก็เลยเดินไปสำรวจที่เนินดินและเขาก็เจอกับตุ๊กตาของลุยซ่าที่หายไปอยู่บนเนินดินนั้นด้วยทั้งลุยซ่าที่อยู่ที่โรงเรียนก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆขณะที่เธอยืนอยู่ตรงบันไดเด็กสาวที่เคยมาหาเรื่องเธอก็เข้ามาทักและก็เริ่มตะโกนใส่ลุยซ่า แต่ครั้งนี้เธอน่ะไม่ได้มีสีหน้าตกใจเหมือนครั้งที่แล้ว แต่ว่าเหลือบไปที่บันไดเหมือนจะมีแผนทำอะไรสักอย่าง ตัดกลับมาที่จอห์นเขาเดินลงมาจากเนินหิน และก็สำรวจไปรอบๆ จนเจอกับซากนกตาย และก็ถูกแหวกไส้กองอยู่แถวนั้น แล้วฝนก็เริ่มตกลงมาอีกครั้ง ทำให้เขาต้องรีบวิ่งกลับเข้าบ้าน พอถึงบ้านเขาก็ได้รับโทรศัพท์ที่โทรมาจากโรงเรียน จอห์นก็เลยไปที่โรงเรียนและก็พบว่าลุยซ่าน่ะมีเรื่อง จนเด็กสาวคนนั้นล้มแขนหัก ส่วนเธอก็ปวดท้องและก็อาเจียนหลายครั้ง จอห์นก็เลยอุ้มลูกสาวขึ้นรถไป แล้วเขาก็มาคุยกับครูพาร์เกอร์ เธอน่ะพูดว่าลุยซ่ากำลังเจอการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน จอห์นก็เลยเล่าถึงปัญหาให้กับครูฟัง เด็กๆต้องเจอกับเรื่องของพ่อแม่หย่าร้าง และการย้ายที่อยู่ด้วย ครูน่ะก็พูดว่าเธอเข้าใจ เธอเคยเจอเด็กที่มาอยู่กับครอบครัวที่ไม่ใช่พ่อแม่จริงๆมาก่อน จอห์นก็งงที่ลุยซ่าบอกครูว่าเธอไม่ใช่ลูกของจอห์น ครูก็เลยรู้ว่าพวกเขาน่ะมีปัญหามากกว่าที่คิด และเธอก็เอาเบอร์โทรของเธอให้กับจอห์นเก็บไว้ เผื่อมีเรื่องอะไรที่เธอจะช่วยได้ ค่ำวันนั้นจอห์นกำลังเตรียมเนื้อย่างอยู่ในห้องครัว เขาเห็นแมลงตัวเดิมเนี่ยเดินอยู่บนโต๊ะก็เลยไล่มันไป แล้วมันก็มุดเข้ามาในลิ้นชักที่จอห์นน่ะซ่อนตุ๊กตาหุ่นฟางไว้ จอห์นก็เลยสงสัยแล้วก็เปิดดู แล้วก็พบว่าในลิ้นชักมีพวกแมลงอีกเป็นสิบตัวไต่โยเยะข้างในนั้น เขาก็เลยจัดการเอาหุ่นฟางน่ะไปเผา ระหว่างที่กำลังย่างเนื้ออยู่หลังบ้าน จอห์นก็เห็นลุยซ่าเดินกลับเข้ามาในบ้าน เขาเตือนเธอว่าเคยบอกแล้วใช่ไหมให้กลับบ้านก่อนฟ้ามืด พวกเขาก็เลยมานั่งปรับความเข้าใจกัน ลุยซ่าก็เลยบอกว่าเธอน่ะไม่รังเกียจบ้านหลังนี้อีกแล้ว จอห์นก็เลยโล่งใจ แล้วก็จับตัวของลูกมากอดไว้ แต่มือของเขาก็คลำไปโดนตุ่มที่อยู่บนหลังท้ายทอยของลูกสาว พอเขาถามลุยซ่าก็อารมณ์เสียขึ้นมาทันที และก็ลุกเดินหนีไป ที่โต๊ะอาหารลุยซ่าที่เคยกินน้อย ครั้งนี้เธอซัดเนื้อย่างเหมือนกับคนกำลังหิว ทั้งพ่อและก็น้องชายมองดูอย่างประหลาดใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร วันต่อมาจอห์นก็เปิดดูคลิปตอนที่ลูกสาวน่ะยังเป็นเด็ก เขาเริ่มเข้าเน็ตเพื่อ search หาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก การเปลี่ยนไปของลูก ไปจนถึงบทความเกี่ยวกับการที่เป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่อง สุดท้ายเขาก็ลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเนินดินประหลาด ทำให้เขารู้ว่ามีเนินดินแบบนี้ในหลายที่ รวมถึงภาพโบราณที่อ้างว่าเป็นภาพของยามเฝ้าสุสาน และก็พบชื่อของศาสตราจารย์อีแวนไว้ ซึ่งกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ด้วย เขาก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้ และก็เหลือบไปเห็นเบอร์โทรศัพท์ของครูพาร์เกอร์ ก็เลยนัดเธอไปนั่งปรับทุกข์ที่ร้านอาหาร เขาเล่าว่าลึกๆแล้ว เขาก็ยังกลัวไปหมดทุกเรื่อง พาร์เกอร์ก็เลยพูดให้กำลังใจเขา ที่บ้านลุยซ่ากำลังทำความสะอาดโคลนตามส่วนต่างๆของบ้าน เธอได้ยินเสียงคำรามดังมาจากหลังบ้านอีกแล้ว เธอยืนเหม่อลอย และก็มองไปทางต้นเสียง จอห์นซึ่งกำลังขับรถผ่านถนนลูกรัง อยู่ๆเขาก็เห็นคนวิ่งตัดหน้ารถเข้าไปในป่า เงาของคนนั้นเนี่ยมีรูปร่างใกล้เคียงกับลูกสาวของเขา จอห์นก็หยุดรถและก็ลงไปเรียกชื่อลุยซ่า แต่ว่ายิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าก็ยิ่งสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่เขาก็เลยรีบวิ่งกลับเข้ามาในรถแล้วจู่ๆก็มีเศษหินพุ่งเข้ามาใส่กระจกจนร้าวเขาตกใจมากและก็รีบเหยียบคันเร่งเมื่อมาถึงที่บ้านลุยซ่าก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นจอห์นก็เลยถามลุยซ่าว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ออกไปข้างนอกหรือเปล่าแต่ลุยซ่าก็บอกว่าเปล่าจอห์นน่ะก็เลยบอกลูกว่าต่อไปนี้ห้ามไปเล่นตรงเนินดินอีกลุยซ่าโมโหที่พ่อห้ามเธอก็เลยเดินหนีขึ้นห้องไปเช้าวันถัดมาจอห์นก็เริ่มสืบค้นหาผู้หญิงหายตัวไปแล้วทิ้งลูกสาวให้ถูกขังไว้ในบ้านหลังนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าบ้านนี้ต้องมีอะไรแปลกๆแซมก็เอาฟาร์มมดให้กับจอห์นดูบอกว่ามดของเขากำลังจะตายจอห์นก็เลยบอกว่าถ้ามดนางพญาตายมันจะสร้างนางพญาตัวใหม่ขึ้นมาก่อนตอนนั้นเองที่นายหน้าขายบ้านก็ขับรถมาพอดีเขาก็เลยเล่าว่าเจ้าของบ้านคนก่อนไม่ได้บอกอะไรไว้แต่เคยถามถึงเนินดินที่ฝังศพของอินเดียนแดงที่อยู่หลังบ้านจอห์นตกใจที่รู้ว่ามันคือหลุมศพแต่สิ่งที่เขาอยากรู้มากกว่านั้นคือเขาของหญิงที่หายตัวไปและก็ลูกสาวของเธอเพราะผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าซาร่าเวนตรงกับชื่อเจ้าของบ้านคนเก่าที่ชื่อว่าโรเจอร์เวนเขาโทษว่านายหน้าควรจะเล่าเรื่องนี้กับเขาฟังตอนจะซื้อบ้านนายหน้าก็เล่าว่าหลังจากที่ผู้หญิงที่เป็นแม่ของเด็กหายตัวไปโรเจอร์เวนหรือว่าคุณตาของเด็กก็มารับตัวหลานไปอยู่ด้วยที่บ้านแถวชาร์ลสตันแต่ไม่นานที่นั่นก็เกิดไฟไหม้จนเด็กคนนั้นเสียชีวิตจอห์นก็ให้นายหน้าหาที่อยู่บ้านหลังนั้นให้เพราะเขาต้องการรู้ข้อมูลจากโรเจอร์เวน ทั้งฝั่งสองพี่น้องที่ขึ้นไปเล่นชั้นบนลุยซ่าก็เปิดทางขึ้นห้องใต้หลังคาและก็ชวนแซมขึ้นไปสำรวจแซมก็สังเกตเห็นตุ่มนูนที่คอของพี่สาวเขาปีนบันไดตามพี่สาวขึ้นไปอย่างกล้ากลัวในห้องมีแต่ข้าวของเกะกะแต่ว่าเขาน่ะไม่มองพี่สาวทันใดนั้นก็มีบางอย่างตัดหน้าเขาจนสะดุ้งและก็ตกจากบันได ที่โรงพยาบาลจอห์นเนี่ยก็ตำหนิลูกสาวที่เล่นซนจนน้องชายต้องเป็นแผลเย็บถึงเจ็ดเข็ม และก็ยังต่อว่าที่เธอน่ะไปเล่นที่เนินดินอยู่เมื่อกลับมาที่บ้านจอห์นก็ติดต่อหญิงชราคนหนึ่งให้มาช่วยเลี้ยงเด็กๆเพราะว่าเขาน่ะต้องไปธุระเขาบอกแซมว่าจะไปแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงและก็สั่งพี่เลี้ยงไว้ว่าลุยซ่ากำลังถูกกักบริเวณ ภาพก็ตัดมาที่ลุยซ่าที่เธอยืนเปลือยอกอยู่ที่หน้าต่างและแผ่นหลังของเธอนั้นก็เริ่มมีตุ่มหนองลามขึ้นมามากจนดูน่าขนลุกระหว่างที่จอห์นขับรถไปยังเขตชานเมืองเขาก็โทรหาศาสตราจารย์อีแวนที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเนินดินส่วนที่บ้านนั้นพี่เลี้ยงกับแซมไม่ทันเห็นว่าลุยซ่าน่ะออกไปเล่นที่เนินดินอีกแล้วฟ้าก็มืดลงแซมกำลังกางเต็นท์ของเล่นในห้องนอนลุยซ่าก็เลยเข้ามาชวนน้องชายให้ออกไปที่เนินดินแซมก็เห็นเนื้อตัวของพี่สาวเต็มไปด้วยโคลนทำให้เขาเน่ะเริ่มกลัวและก็บอกพี่ว่าเราไม่ควรจะไปที่นั่นนะแล้วลุยซ่าก็เดินจากไปฝั่งจอห์นเขาขับรถมาถึงบ้านหลังหนึ่งในบ้านก็ดูโทรมและก็มืดเขาเลยสำรวจบ้านจนไปเจอกับห้องหนึ่งที่มีตัวอักษรเขียนไว้ตามผนังและเขาก็ยังพบกับกองกิ่งไม้แห้งๆดูเหมือนกับรังที่มีสัตว์มาวางไข่ไว้อีกด้านหนึ่งของห้องเนี่ยเป็นโปสเตอร์รูปผู้หญิงจอห์นก็พบว่าหลังโปสเตอร์พวกนั้นมีตัวหนังสือเขียนว่าบ้านและก็มีรูปวาดคล้ายกับเนินดินอยู่ข้างบน ทันใดนั้นเขาก็หันไปเจอกับชายชราคนหนึ่งชายชราตะโกนไล่จอห์นจอห์นก็เลยถามเขาว่าเขาเน่ะชื่อโรเจอร์เวนหรือเปล่าทั้งคู่ก็เลยมานั่งคุยกันชายชราน่ะก็เล่าว่าตอนนั้นลูกสาวของเขาเงียบหายไปสามอาทิตย์เขาก็เลยไปหาเธอที่บ้านหลังนั้นแต่ก็เจอหลานสาวถูกขังไว้ชายชราก็ยังถามจอห์นว่าเขามีลูกสาวไหมแล้วเธอดูเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เขาพาหลานกลับมาอยู่ด้วยเขาก็พบว่าเธอน่ะผิดปกติวันหนึ่งเขาเจอหลานละเมอและก็ขุดดินหลังบ้านแถมก็ยังมีโคลนเต็มตัวเขาก็เลยพาหลานเข้ามาในบ้านแล้วก็จุดไฟเผาจนหลานน่ะตายทำให้จอห์นช็อกกับสิ่งที่ได้ยินชายชราก็บอกว่าเธอไม่ใช่หลานคนเดิมแล้วทำให้จอห์นเริ่มกลัวและก็รีบออกจากบ้านหลังนั้นแต่กลับมาที่บ้านแซมกำลังเข้านอนพี่เลี้ยงก็กล่าวราตรีสวัสดิ์แล้วก็เดินออกมาก่อนเจอกับลุยซ่าที่ยืนจ้องเขม็งมาที่เธอเนื้อตัวของเธอเนี่ยก็มีแต่โคลนพี่เลี้ยงก็บอกให้ลุยซ่าน่ะไปอาบน้ำและก็มองด้วยสายตาแปลกๆพี่เลี้ยงน่ะก็เลยเดินลงมาชั้นล่างระหว่างนั้นจอห์นที่กำลังรีบขับรถกลับบ้านก็พยายามโทรเข้ามาในบ้านแต่ก็โทรไม่ติดแซมซึ่งตอนนี้ยังนอนไม่หลับก็ได้ยินเสียงที่หน้าประตูห้องนอนและก็เห็นเงาคนยืนอยู่แต่เงานั้นน่ะก็เดินผ่านไปด้านพี่เลี้ยงที่ยืนสูบบุหรี่อยู่ด้านนอกบ้านก็ไม่ทันสังเกตว่าประตูบ้านค่อยๆปิดเองช้าๆทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่ผิดปกติแต่เมื่อจะเข้ามาในบ้านประตูเนี่ยก็ล็อกเธอก็เลยตะโกนเรียกทั้งแซมและก็ลุยซ่าแต่ว่าแซมน่ะก็ไม่กล้าแม้แต่จะลงมาจากเตียงพี่เลี้ยงก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือก่อนที่เสียงของเธอน่ะจะเงียบหายไปและจอห์นก็ขับรถมาถึงบ้านก่อนจะพบว่าโทรศัพท์ที่บ้านน่ะขัดข้องเขาตะโกนเรียกลูกๆแต่ก็ไม่มีใครตอบเมื่อเขาน่ะไปที่ห้องของแซมเขาพยายามจะดันประตูเข้าไปและก็พบว่าแซมนั้นนำข้าวของมาขวางประตูไว้เขากำลังนั่งตัวสั่นด้วยความกลัวและก็บอกว่าได้ยินเสียงร้องจอห์นและก็แซมก็เลยไปที่ห้องของลุยซ่าแต่กลับพบว่าเธอหลับอยู่ จอห์นก็เลยถามลุยซ่าว่าพี่เลี้ยงไปไหนแต่เธอก็บอกว่าไม่รู้ และเมื่อเรื่องไปถึงตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ได้มาสอบปากคำลูกๆของจอห์นและก็มีแค่แซมเท่านั้นที่ได้ยินเสียงร้องน่ากลัวเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจว่าจะลองไปดูที่บ้านของพี่เลี้ยงเด็กเผื่อว่าเธอเนี่ยจะกลับไปถึงบ้านแล้วคุณครูพาร์เกอร์เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าพี่เลี้ยงคนนี้ไม่เคยหายตัวไปแบบนี้เลยเธอถามว่าอยากให้อยู่เป็นเพื่อนไหมจอห์นก็เลยมองไปแล้วก็เห็นลุยซ่าดูอยู่ก่อนจะตอบว่าไม่เป็นไร เมื่อกลับเข้ามาในบ้านลุยซ่าก็แซะพ่อว่าแฟนของพ่อเนี่ยไม่อยู่ค้างคืนด้วยเหรอทั้งคู่ก็เริ่มเถียงกันจู่ๆลุยซ่าก็มีอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนออกมาจอห์นก็เลยรีบอุ้มเธอไปที่ห้องนอนเธอถามจอห์นว่าพ่อจะทิ้งเธอไปเหมือนที่แม่ทำหรือเปล่าจอห์นก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งเธอไปไหนเมื่อลุยซ่าหันไปจอห์นก็สังเกตเห็นรอยตุ่มแปลกๆที่หลังคอของเธออย่างชัดเจนแซมก็เลยเดินมากระซิบว่าคืนนี้เขาขอไปนอนด้วย คืนนั้นจอห์นพยายามจะนอนหลับแต่เขาก็ฝันเห็นภาพของเนินดินรังมดและลูกสาวของเขาที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเหมือนกับว่าเธอน่ะเข้าสู่อีกโลกหนึ่งไปแล้วในฝันลุยซ่าน่ะพูดว่าเธอคือลูกสาวคนใหม่ของเขาแล้วเขาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น วันถัดมาจอห์นก็ขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนและก็สัญญาว่าจะมารับคุณครูพาร์เกอร์ก็เข้ามาคุยด้วย จอห์นก็เลยฝากให้เธอเนี่ยคอยดูลุยซ่าไว้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็เข้าไปในห้องของลูกสาว แล้วก็เจอกับเศษไม้แห้งอยู่ตามพื้น พอเปิดดูในตู้เสื้อผ้าก็พบกับรังไข่เหมือนที่เขาเจอที่บ้านของโรเจอร์ เขาก็เลยได้ไปขุดปืนลูกซองที่ฝังไว้ขึ้นมาปัดฝุ่น แล้วก็ให้ช่างเนี่ยเอารถขุดดินมาที่บ้าน เพื่อจะรื้อเนินดินทิ้งภายในวันนี้ จอห์นนำปืนที่เตรียมไว้ไปซ่อนในตู้ ตอนนั้นเองศาสตราจารย์อีแวนก็ติดต่อมา เพื่อจะขอเขาเข้ามาดูเนินดิน จอห์นก็เลยบอกว่าเขาน่ะกำลังรื้อมันแล้ว แล้วก็วางสายทิ้ง จอห์นน่ะก็เรียกช่างมาพร้อมกับรถตักดิน ถังน้ำมัน และก็ปุ๋ยเคมีที่ใช้จุดระเบิด ส่วนศาสตราจารย์อีแวนก็มาพร้อมกับผู้ช่วยวิจัยสาว เขาตะลึงกับเนินดินที่เพิ่งได้เห็น ผู้ช่วยของอีแวนก็พยายามโน้มน้าวให้เขาเนี่ยเลิกขุดเจาะเนินดิน และก็เก็บไว้เพื่อศึกษาก่อน ช่างที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ถามขึ้นมาเรื่องเนินฝังศพ อีแวนก็เลยเล่าว่ามีเฉพาะบุคคลสำคัญเท่านั้นที่จะฝังแบบนี้ ต่อมาเนินดินก็เลยกลายเป็นที่สักการะขึ้นมา มีความเชื่อว่ามีเทพเจ้าอยู่ภายในนั้น ที่เรียกกันว่ายามเฝ้าเนินดิน มันน่ะอ่อนแอและใกล้สูญพันธุ์แล้ว บางพื้นที่เนี่ยพบว่ายามเฝ้าเนินดินจะแลกเปลี่ยนสิ่งของกับเด็กๆ เช่นตุ๊กตา จอห์นก็เลยนึกถึงตุ๊กตาฟางที่เจอในห้องลูกสาว ผู้ช่วยเนี่ยก็เลยรีบเอารูปภาพให้กับจอห์นดู เป็นภาพตัวอย่างตุ๊กตาหุ่นฟางแบบเดียวกัน จอห์นก็เลยถามว่าวัตถุประสงค์พวกมันน่ะคืออะไร อีแวนก็ตอบว่าพวกเขาต้องการแค่มีชีวิตอยู่ต่อไป เมื่อพวกเขาอ่อนแอก็จะเริ่มหาผู้ช่วยเหลือ ซึ่งต้องเป็นหญิงสาว และก็นำไปสืบสายพันธุ์ พอจอห์นฟังจบก็เครียดหนักกว่าเดิม เขาก็เลยสั่งให้ช่างลงมือขุดเนินดินทันที แต่พอขุดไปได้แค่ครึ่งเดียว ทุกคนก็ต้องผงะ เมื่อมีศพพี่เลี้ยงเด็กที่หายไปติดขึ้นมาด้วย เจ้าหน้าที่ก็พาจอห์นไปสอบสวนที่โรงพักเรื่องศพ และก็ให้คุณครูพาร์เกอร์พาเด็กๆเนี่ยกลับบ้าน ที่บ้านแซมก็คุยกับคุณครูว่ามดในฟาร์มของเขาน่ะยังไม่ตาย แต่นางพญามดได้สร้างพญาตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งมดตัวอื่นนั้นต่างก็ช่วยกันปกป้อง ครูถามแซมว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เขาก็เลยพูดว่ากำลังจะมีสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้น เพราะว่าลุยซ่าเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ภาพก็ตัดมาที่จอห์นกับตำรวจ ซึ่งกำลังขับรถกลับมาที่บ้าน แล้วก็มีสายจากหน่วยชันสูตรโทรมาแจ้งว่าสภาพศพเนี่ยเหมือนกับถูกกินทั้งเป็น โดยที่ไม่ทราบเลยว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนทำ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขับรถชนตัวอะไรสักอย่างทำให้ต้องเบรกกระทันหัน จอห์นก็เลยจะลงไปดู แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ห้ามไว้ แล้วก็ใช้ไฟฉายหน้ารถส่องแทน แต่มันก็คลานหายไปในป่าซะก่อน และไฟฉายหน้ารถก็ดับ เจ้าหน้าที่ที่ชะโงกออกไปก็พยายามทำให้ไฟติด แต่ว่าตัวประหลาดก็มากระชากตัวเขาแล้วก็ลากลงไป โดยที่จอห์นเนี่ยคว้าไม่อยู่ จอห์นก็เลยรีบขับรถตำรวจคันนั้นกลับมาที่บ้าน เมื่อมาถึงจอห์นเนี่ยก็ตะโกนเรียกลูกๆ แต่ก็ไม่มีใครตอบ เขาพบเลือดที่เปื้อนอยู่ตามพื้นห้องครัว และก็เจอคุณครูพาร์เกอร์ที่เจ็บหนักทรุดอยู่ที่ข้างเคาน์เตอร์ครัว เธอชี้ไปที่ลุยซ่าซึ่งมองมาด้วยแววตาที่อาฆาต จอห์นก็เลยทิ้งครูไว้ก่อน และก็รีบกดโทรศัพท์ แต่ก็ยังไม่ทันได้ขอความช่วยเหลือ เขาก็ได้ยินเสียงของแซม จอห์นก็เลยรีบไปอีกห้อง และก็พบข้าวของในบ้านถูกนำมาสุมรวมกันเป็นกอง จอห์นเจอแซมนั่งขดตัวอยู่มุมห้อง เขาบอกลูกชายว่าเราจะกลับไปที่บ้านเก่ากัน แต่แซมก็บอกว่าเธอคงจะไม่ยอม พอหันมาอีกที จอห์นก็เจอกับลูกสาวยืนทำหน้าเข้ม และเธอก็บอกว่าจะไม่ไปจากนี่และแล้วเสียงร้องของพวกมันก็ดังขึ้นรอบบ้าน จอห์นก็เลยรื้อหาปืนลูกซองที่ซ่อนไว้ขณะที่ลุยซ่าบอกว่าเธอจะลงไปข้างในนั้นกับพวกเขาและพ่อเนี่ยจะตามไปแน่ทำให้จอห์นฟิวขาดและก็ตะโกนให้หุบปากเขากลับมาในห้องครัวแต่ว่าร่างของครูพาร์เกอร์เนี่ยก็หายไปแล้วและเขาเนี่ยก็เจอมันตัวเป็นๆผิวหนังของมันน่ะเต็มไปด้วยโคลนสีดำเลื่อมและก็มีกรงเล็บยาวมันค่อยๆเดินมาจากเงามืดทันทีที่มันแยกเขี้ยวจอห์นก็ลั่นไกปืนทันทีจนมันกระเด็นและก็แน่นิ่งไปแต่ว่าก็ยังไม่จบแค่นั้นตัวประหลาดอีกตัวก็โผล่เข้ามาทางหน้าต่างจอห์นก็เลยหันปืนไปและก็สอยมันร่วงอย่างสวยงามเขาเลยจะกลับไปหาลูกๆแต่ประตูห้องครัวเนี่ยก็ถูกล็อกไว้ จอห์นก็รีบบรรจุกระสุนใหม่ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงของแซมจอห์นก็เลยยกปืนขึ้นและก็เล็งไปทางนั้น แล้วเขาน่ะก็จัดการเก็บตัวที่สามไปแบบไร้รอยขีดข่วน จอห์นและก็แซมพากันวิ่งออกมาจากหลังบ้านเขาเห็นรอยเลือดกองอยู่ตรงประตูแซมก็เลยขอร้องว่าอย่าออกไปแต่จอห์นน่ะก็ยังเป็นห่วงลุยซ่าอยู่และต่อมาจอห์นก็ให้แซมหลบอยู่ในเต็นท์จนกว่าตำรวจจะมาถึงก่อนจะบอกว่าลูกเนี่ยต้องเป็นคนกล้าหาญหลังจากนั้นเขาก็เลยไปเปิดรถตำรวจและก็ได้อาวุธมาครบมือก่อนจะเข้าไปในเนินดินแล้วเขาก็ส่องหาว่าลูกสาวเขาจะเข้าไปข้างในได้ยังไงแล้วก็ไปเจอกับโพรงที่ซ่อนอยู่ก่อนจะเตรียมราดน้ำมันรอและก็มุดเข้าไปภายในโพรงน่ะเงียบสนิทเขาส่องไฟไปทั่วและก็พบว่าข้างในนั้นมันกว้างและก็มีทางที่ซับซ้อนกว่าที่คิดบางจังหวะก็ได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนกับพวกมันน่ะกำลังวิ่งอยู่ใกล้ๆและเขาก็พบกับลูกสาวนอนอยู่ในโคลนเขาก็เลยรีบอุ้มลูกออกมาตามโพรง ด้านของแซมก็เดินหอบรูปครอบครัวออกมาตามพ่อและเขาก็พึมพำกับตัวเองว่าต้องเป็นคนที่กล้าหาญจนเขามาหยุดที่รั้วหลังบ้าน ภายในโพรงพ่อก็บอกให้ลูกสาวน่ะมุดไปข้างนอกในช่วงสุดท้ายส่วนเขาจะคอยยิงปืนไล่พวกสัตว์ประหลาดที่มาตามตัวลูกและสุดท้ายทั้งสองเนี่ยก็สามารถรอดมาจากโพรงได้หวุดหวิดเขาก็เลยจัดการราดน้ำมันที่เหลืออยู่ในโพรงนั่นและก็เตรียมจุดไฟเผาพอหันมาอีกทีก็มีตัวประหลาดตัวหนึ่งกำลังยืนแหกปากใส่พวกเขาอยู่ส่วนพวกที่อยู่ในเนินดินนั้นก็กำลังพยายามจะดันออกมาพ่อก็เลยยืนชั่งใจอยู่ขณะที่แววตาของลูกสาวนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปเธอพูดด้วยเสียงกระซิบว่าอย่าทิ้งหนูนะพ่อก่อนที่จะกลายร่างเป็นพวกมันช้าๆพ่อน้ำตาซึมที่เห็นภาพลูกเขาก็เลยตัดใจจุดระเบิดขึ้นทันทีพร้อมตายไปกับลูกสาวโดยไม่หนีไปไหนอย่างที่เคยสัญญาไว้แซมน่ะก็มองดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆแล้วเขาก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเขายืนร้องไห้แต่เหมือนจะมีบางคนเดินตรงมาทางเขาเขาเรียกว่าพ่อฮะและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ตัวหนังเนี่ยเปิดเรื่องมาด้วยฉากที่ตัวละครพ่อลูกเนี่ยย้ายเข้ามาในบ้านหลังใหม่ซึ่งช่วงแรกก็อาจจะเป็นการปูเรื่องราวของตัวละครจากนั้นก็ดำเนินไปเรื่อยๆค่อยๆฉายถึงเสียงประหลาดที่โหยหวนน่ากลัวพร้อมทั้งเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้านและก็ตัวละครแถวนั้นที่เหมือนจะมีความลับอะไรปิดบังอยู่ทำให้ดูลึกลับและก็ชวนน่าติดตามดีจนเมื่อลูกสาวนะฮะกลับมาพร้อมกับตัวเปื้อนดินและก็มีตุ๊กตาติดตัวมาด้วยเธอเนี่ยค่อยๆแสดงอาการก้าวร้าวขึ้นมาและเรื่องราวนะครับมันก็ค่อยๆเผยทีละน้อยเกี่ยวกับเนินดินประหลาดนั่นนะครับบางจุดเนี่ยพอจะเดาเรื่องได้บ้าง ซึ่งบางฉากก็ทำได้หลอนชวนลุ้นดี แถมตอนจบนะครับมันก็ยังจบแบบปลายเปิดด้วย ให้เรานำไปคิดกันเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปได้เพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะฮะได้ไป ห้าจุดสาม คะแนน